สวัสดีชาวแก๊ง ใครที่พบเจอปัญหาแบบว่าเอฟเฟกต์หนัก โปรเจกต์หนักๆเลยเนี่ยอยากทำงานให้ไวขึ้น เดี๋ยวครูมีtrick สอนให้ เดี๋ยวครูจะ play ให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง กว่าจะได้ดูเนี่ย โอ้โห นานแสนนานเหลือเกิน กว่าจะได้ดูทั้งหมด เริ่มกันที่ตรงนี้ครับ โหมดมันจะอยู่ในหน้าต่างของ composition นะ มันจะมีคำว่า full ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ก็จะมีให้เลือกระหว่าง full half half ก็คุณภาพต่ำลงมาครึ่งหนึ่ง third ก็ลงมา 3 ระดับ quarter เนี่ยก็คือ 4 เลย ลดคุณภาพมา 4 ระดับ เนี่ยมันก็จะเบลอๆ แต่มันจะ preview ไวขึ้น เห็นไหม เป็น quarter ต่อไป third ดู third ปุ๊บ ก็ช้าขึ้นมาอีกหน่อยนึง ถ้าเป็น half ล่ะ ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะช้าไปอีก ถ้าเป็น full เนี่ย โอ้โห ไปเลย ไปกันใหญ่เลยช้า แล้วสังเกตดูดีๆนะ ในแถบตรงเนี้ย ถ้าเราเปลี่ยนค่าตรงเนี้ย ไอ้ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ย คือที่ครูกด preview ไปแล้วเมื่อกี้ ส่วนที่ยังไม่มีสีเขียวก็คือมันจะช้า มันจะเริ่ม preview ใหม่ render preview ใหม่ ส่วนที่มันเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย มันจะไวเลย เพราะว่าโปรแกรม After เนี่ย มันจะจดจำค่าไว้ว่าส่วนนี้เรากดทำการกด preview ไปแล้ว ถ้ามันเป็นสีเขียว มันก็จะเหมือนเป็นการ render ให้เราคร่าวๆเพื่อดู preview อ่ะ เนี่ยถ้าเขียวหมดก็ render ได้ปกติดู preview ได้ไวเลย เนี่ยแต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ต้องมาแบบรอ preview render ใหม่อะ
yodsornrai
วิธีที่2เนี่ยก็คือว่าให้เรา render เป็นวิดีโอไปก่อน1รอบครับ แล้วค่อย import มันเข้ามาใหม่ อันนี้ก็จะเสียเวลาหน่อย แต่ว่าโปรเจกต์เราก็จะ preview ไวขึ้นน่ะ ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวครูจะมาเลือกช่วงดูนะครับ เอาสัก 5 วิ ลอง render ดู ให้คลิกให้เอาเมาส์มาตรงนี้นะครับ เคอร์เซอร์เมาส์ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกศร ให้เราคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วลากมา แต่ทีนี้เราจะไปที่วิที่ 5 พอดีเป๊ะไม่ได้ ให้เรากด shift ค้างนะครับ นี่ มันจะมีแม่เหล็กดูดเข้ามาให้เลย แล้วเราก็กด render นะครับ แล้วเราไปที่คำว่า composition ครับ คลิกซ้าย 1 ครั้งครับ ลงมา แล้วมองหาคำว่า add to render queue คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ โอเค ทีนี้เรามา setting ตรงนี้ ให้กดคำว่า High Quality ตรงนี้ หรือช่อง Output Module ตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเป็น Quick Time นะ ส่วน Format เนี่ย ให้เรามาคลิกซ้ายตรงนี้ Format Option ต้องเป็นApple ProRes 422 นะครับ เหตุผลที่เลือกใช้ QuickTime นามสกุล Codec เป็น ProRes 422 เนี่ย เพราะว่าโปรแกรม After Effects กับ Premiere Pro มันรองรับนามสกุลอันนี้อยู่ ทำให้มันไม่ต้องแบบ preview อะไรซ้ำซ้อนอีกอะ่ะ ก็คือถ้าหากเรา render codec นี้ไป เราก็จะสามารถใช้วิดีโอนั้นๆน่ะได้แบบไม่สะดุดเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้ กดโอเคไป เราก็กดโอเคอีกรอบหนึ่ง แล้วมาตรงนี้ครับ output to ครูก็จะคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เซฟไปที่ desktop นะครับ ครูจะตั้งชื่อว่า 5 วินาที แล้วก็กดเซฟครับ แล้วกด render เลยครับ นี่ รอแป๊บหนึ่งเอฟเฟกต์นี้นานมาก โอเค ตอนนี้ render เสร็จแล้ว เราจะมาปิดหน้าต่างอันนี้ไปเลยนะครับ ให้คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ close panel ไปเลย แล้วก็กลับมาที่หน้าต่าง Project นะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ มองหาคำว่า import แล้วไปที่ไฟล์ หรือ double click ครับ ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ import ไฟล์เข้ามา Open ตอนนี้เราก็จะ import ไฟล์ QuickTime ProRes 422 มาแล้วนะครับ เราก็จะคลิกซ้ายลากมันเอาลงมาใน composition ของเรา แล้วเราลองกด preview ดูครับ เนี่ย ไวไหม ถ้าชาวแก๊งคนไหนคิดว่าช่วงนี้คือเราไม่แก้แล้วเนี่ย เราก็ทำวิธีนี้เลย render ออกเป็น ProRes ก่อน แล้วค่อย import เข้ามา คลิปนี้ไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ